หากคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน 2,000% แต่ก็มีโอกาสที่จะเสียเงินลงทุนไป 100% เป็นคุณจะเลือกแบบไหนล่ะ <laughs>
เฮ้ย
โจทย์เลขช่างง่ายได้
ใครวะ ผมก็ไม่รู้ครับพี่
ไม่มีทางที่จะนิยามคุณค่าของชิปแต่ละอันได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเต้นโชว์เฉย โอ้โอ้โอ้ยังไงยังไง
แต่ว่าฉันน่ะ เชื่อว่านั่นจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ ลูกเต๋าถูกทอยแล้ว ถ้าไม่กินเรียบก็ไม่ได้อะไรเลย นั่นแหละคือรากฐานความเป็นมนุษย์ แต่ว่าการชนะต่อไปเพียงอย่างเดียว มันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนซ้อมไปจัดการมันดิไป
Final Set Duel ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิง นายจะเป็นผู้กล้า หรือว่า ผู้โง่เขลา <laughs> มาเดิมพันกันเถอะ เดิมพันด้วยชีวิตและความตายรวมถึงราคา ของทุกสิ่ง ทุกอย่าง ดูเหมือนจะมีเรื่องเข้าใจอะไรผิดกันนะ
อะไรวะ เฮ้ย
My friend ณที่แห่งนี้แกต่างหากที่เป็นผู้ท้าชิง
เอาเฮ้ยออก 20ไทย
ผู้เล่นย่อมรู้ดีกว่าเจ้ามืออยู่แล้ว ว่าตัวเองต้องการสิ่งใด ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยเงิน1 บาท